สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Seven Knights นั่นเอง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงนะครับ ก็จะเป็น raid ของ ใครนะครับ แล้วใครวะ ใครกับคิริเอลนะครับ เดี๋ยวผม เบาเพลงแป๊บหนึ่งนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะทำการเปิด 1,000 บี้นะครับ กับผสมอีก 11 คู่นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันก่อนเลย เอ้ย มันพอเปล่าวะ พอแหละ จัดไปเลยครับ อันนี้คือแพ็คแรกนั่นเอง เดี๋ยวจะมี double โคอี้เออีกนะครับ จัดไป 3 ใบมาตรฐานอีกแล้วนะครับ เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย ใบแรกก็เสียมาแล้วจริงๆโอ้โห ลิปโป้นะครับ ใบแรกก็แสงมา ใบแรกก็เสียวแล้วอ่ะ จริงๆ 3 ใบมาตรฐานอีกแล้วครับ ชบ ไปเจียว ลูลี่ โอเค เทศกาลหาเด็กฟาร์มครับ อุยจ้า ตุย จบ แสงไม่มาครับ อีก1แพ็คนะครับ โอ้โห อันนี้ได้เยอะครับ มีลุ้นอยู่ ปึ๊บ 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 ไม่มี ไม่มี ไม่มีแสงครับ โอเค ครบนะครับ แล้วก็ เหลืออีกนิดนึง เพราะว่าคือบี้ผมไม่พอจริงๆครับ เพราะว่าฟาร์มครบ 200 ไปแล้ว เลยต้องกดอันนี้เอา 30 บี้นะครับ ชิบหายขาด 20 บี้ อ่ะ เป็นอุปกรณ์แล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวแลกกล่อง A มาปั๊บ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปผสมกันก่อนนะครับ ถ้าเป็น4ดาว 10 คู่ เอ้ย 4ดาว 4 ดาว 10 คู่นะครับ แล้วก็ 5 ดาว 1 คู่นั่นเอง ไป คู่แรกนะครับ เอเลนนะครับ ถือธนูคล้ายๆฮิเอลเลย ปั๊บ แลคคูน ผมแลคคูน แลคคูนมากๆ ไปครับคนป่ากับคนเถื่อน โชะลีโอนะครับมาเป็น เครื่องดื่มเลย ไป โป๊ะลุกนะครับลุกอีกแล้วนะผมนี่ลุกออกจากที่นั่งเลยนี่มันวิวัฒนาการ โปโปครับ โอ้โหคีริเอลมาอีกตัวแล้วครับทีนี้ผมก็3-2ละ ถึงจริงผมไม่ได้ใช้แล้วก็เถอะนะเพราะว่าผมเล่นทีมถึกแต่ว่า เอามาประดับคลังนะครับเดี๋ยวเราจะลองปรับใช้ดูนะ ได้เลยนะครับอร่อยกันเลยทีเดียว ผมชอบรสบาสบาสช่างมาเถอะ <laughs> โต๊ะหมิงหมิง อะไรอีก3คู่นะครับ ปังคาตี้ ถือว่าคุ้มไหมคุ้มนะ พันบี้ กับผสมอีกนิดนึงนะครับผสมนี่ผมไม่ได้เอามาจากไหนผมก็ฟาร์มเด็กได้2ดาวมาผสมเล่นนะครับ โอเคหมดละ แล้วก็เหลือ4ดาวนะครับ เป็น เฟิงเยี่ยนกับโซอี้นั่นเองจัดไป พังโอ้โหน่ากลัวเบนเลย เอ้ยกดผิดต่อไปนะครับก็เป็นกล่อง A 2กล่องนะครับ เรา จะเริ่มเลยนะครับจริงๆผมอยากได้เจฟกับคิดนะครับ เทโอ ต่อไปกล่อง A กล่องที่2ครับกดเลย เย็ดแค่สไปซ์ เอามาทำไมเนี่ยสไปซ์เนี่ย <laughs> นะฮะมา limit break โอเคครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อให้กำลังใจผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็ฟาร์มบี้มาเปิดเรื่อยๆแหละจริงๆ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยว่ามีคลิปอะไรใหม่ๆด้วยนะครับ ผมนี่สายเจ๊งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่เจ๊งนะฮะพันบี้ครับพันกว่าบี้นั่นเอง แล้วก็โอ้โหได้ตัวแรมาถึง4ตัวกันเลยทีเดียวครับก็ บ๊ายบายครับทุกคน